สวัสดีครับ ผมนายวิสิทธิ์บุญเพิ่มหรือเคนเมืองสุรินทร์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขาย บ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ หกสิบห้า ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ มีสองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง หนึ่งที่จอดรถนะครับ แล้วก็ สวนหย่อมนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นบ้านใหม่ป้ายแดงนะครับ บอกราคาขายเลยนะครับ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ หกสิบห้า ตารางวา มี สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว หนึ่ง ที่จอดรถ แล้วก็ หนึ่งที่สวนหย่อมนะครับ ราคาขายขายหนึ่งล้านเก้าแสนบาทหนึ่งล้านเก้าแสนบาท ราคานี้ฟรีโอนนะครับ ราคานี้ฟรีโอนด้วยนะครับ แล้วก็มีของ แจกของแถมด้วยนะครับ หลังจากโอนกรรมสิทธิ์แล้วนี่ ไม่ว่าจะเป็น Air Condition นะครับ แถมให้หนึ่งเครื่อง แล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่นนี่สองเครื่องนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ภายในบ้านอีกหนึ่ง ชุดนะครับนี่ ของแจกของแถม <laughs> มีให้ด้วยนะครับนี่เข้ามานะครับ เข้ามาในบริเวณบ้านหลังนี้ นะครับ นี่ก็จะเป็น ที่จอดรถนะครับ ขนาดใหญ่จอดรถได้ สองสามคันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ติดกับถนน ทางสาธารณประโยชน์มีไฟฟ้ามีประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ถนนการสัญจรไปมานี่สะดวกสบายนะครับ ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองเข้ามานะครับถนนเลี่ยงเมือง สายท่าสว่างนะครับ เข้ามานี่ ระยะทางก็ ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ หมายเลขสองเก้าสามนะครับที่ เป็นวงแหวน รอบเมืองสุรินทร์นะครับ เข้ามาถึงบ้านหลังนี้ก็ประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ เข้ามาก็จะเป็นโรงรถขนาดใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าเนี่ยปลูกต้นไม้มีต้นมะม่วง ให้ <laughs> ให้ด้วยนะครับ แถมให้ด้วยนะครับ นี่เข้ามาตรงนี้หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านเข้าขึ้นไปก็จะเป็น ขึ้นมาก็เข้ามาจะเป็นห้องโถงอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องโถง ก็จะมีตู้เฟอร์นิเจอร์ นี่ตู้นี้นะครับ แถมให้นะครับ แล้วก็ห้องนอนห้องแรกนะครับนี่ ใหญ่กว้างใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ ห้อง นอนห้องที่สองนะครับอยู่ตรงนี้ พื้นที่ใหญ่เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนี่ห้องน้ำส่วนตัวหรือว่าเป็น ห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับ เครื่อง อุปกรณ์ ตกแต่งนะครับอุปกรณ์ ในห้องน้ำนี่ ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ American Standard <laughs> บ้านหลังนี้นี่ใช้ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ของใช้ในในบ้านหรือว่า จะเป็นโครงสร้างก็ดีนะครับทั้งเหล็กทั้ง อุปกรณ์ก่อสร้างครับไม่ว่าจะเป็นปูนเหล็ก ใช้ของเกรด เอ ล้วนๆนะครับกระเบื้องก็ดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับมีซิงค์นะครับก็จะมีห้องน้ำ อีกห้องหนึ่งครับตรงนี้นะครับ เป็นตู้ เฟอร์นิเจอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างบ้านนะครับนี่ บ้านหลังนี้ก็จะมี ทางนะครับเดินรอบบ้านเลยทีเดียวนะครับ นี่หลังบ้านก็จะ มีพื้นที่เหลืออีกกว้างใหญ่นะครับสามารถที่จะต่อเติมเป็น ห้องต่างๆก็ดีนะครับว่าจะเป็นห้องเก็บสัมภาระหรือว่าจะเป็น ห้องซักล้างก็ดีนะครับ สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะยังเหลือพื้นที่อีก กว้างใหญ่นะครับส่วนด้านข้างฝั่งนี้ก็โอ้เหลือที่ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ พื้นที่บริเวณบ้านหลังนี้นี่ถือว่า โอ้โหน่าอยู่จริงๆนะครับ สม กับราคานะครับบ้านหลังนี้นี่ซื้อมานี่ โอ้โห ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้อง <laughs> วะพะวงหรือว่าไม่ต้องกังวลนะครับไม่ว่าเรื่องขยะเรื่องมลภาวะก็ดีนะครับ บ้านหลังนี้นี่เข้ามาแล้วนี่อยู่สุขสบายเลยทีเดียวนะครับ ถนนหนทางก็สะดวกสบายนะครับ ราคาขายก็เพียงหนึ่งล้านเก้าแสนบาทหนึ่งล้านเก้าแสนบาทราคานี้ฟรีโอนได้ด้วยนะครับ ของแจกของแถมนี่มากมายเลยทีเดียวนะครับแถมแอร์หนึ่งเครื่อง แล้วก็ เฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งชุด เครื่องทำน้ำอุ่น อีกสองเครื่องเลยทีเดียวนะครับ บ้านหลังนี้นี่ อยู่ห่างจาก เทศบาลเมืองสุรินทร์เข้ามานะถึงบ้านหลังนี้นี่ระยะทางเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นโอ้โหอยู่ใกล้ๆเมืองนี่เองครับ แล้วก็ห่างจากองค์การบริหาร ส่วน ตำบลท่าสว่างเข้ามาถึงบ้านหลังนี้นี่ ระยะทางเพียง หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น <laughs> โอ้โห อยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะครับอบตท่าสว่าง แล้วก็ห่างจากห้างต่างๆนะครับในเมืองสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นห้าง โรบินสัน ห้าง บิ๊กซีโลตัสแมคโคร นะครับ หรือว่าจะเป็นร้านค้าวัสดุ ก่อสร้าง ร้านดูโฮม ร้านโฮมโปรนะครับหรือว่าร้านไทยวัสดุ ระยะทางเข้ามาถึง บ้านหลังนี้นี่ระยะทางประมาณ สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับโอ้โห อยู่ไม่ไกลนะครับนั่งรถก็ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ก็ถึงบ้านหลังนี้นะครับ เพราะว่า เป็นบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับถนน หลักนะครับถนนเลี่ยงเมืองสาย ท่าสว่างนะครับ ถือว่าเส้นสองเก้าสามนะครับวงแหวนรอบนอกเมืองสุรินทร์นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างถูกต้องเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านใดที่ซื้อบ้านหลังนี้นี่รับรองการันตีเลยว่า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นนี่ท่านใดที่กำลังมองหาบ้าน พักอาศัยอยู่นะครับ บ้านใหม่ป้ายแดง บ้านหลังนี้นะครับ ราคาขายหนึ่งล้าน เก้าแสนบาทหนึ่งล้านเก้าแสนบาท สนอกสนใจก็ติดต่อผมนะครับนายพิสิทธิ์บุญเพิ่ม หรือเคนเมืองสุรินทร์ โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก แปด แปด ห้า บ้านนี้นะครับ ดูนะครับบ้านทรงปัญญานะครับนี่บ้าน มุงด้วยกระเบื้อง ซีแพ็คอย่างดีนะครับเข้าไปนี่ โอ้โหเย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ ซื้อมานี่รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนท่านใดที่สนอกสนใจก็ ติดต่อผมเคนเมืองสุรินทร์ได้ทุกเวลานะครับ ตามเบอร์ที่ผมนำเรียนได้แจ้งไว้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก แปด แปด ห้า นี่ก็ขอบขอบคุณนะครับไปยัง แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เคนเมืองสุรินทร์ เรื่อยมานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ